ซันเฟอร์คือสี่พัน
อ๋อสี่สี่พันไม่รู้ว่าเอ็มจำไม่ได้มันเท่าไหร่นะ
น่าจะสี่พันสามครับสี่พันสามแล้วก็แล้วก็อันนี้เท่าไหร่แล้วก็อีกอันนี้เท่าไหร่
ค่ะ
หมื่นหกโอเคสองหมื่น
สองหมื่นค่ะ
สองหมื่นสามร้อยปรับอะไรครับ
หนึ่งสองเจ็ดค่ะ
แต่ไว้ที่หลังก็ได้
อ้าวเขามีขายผมแค่ร้อยห้าสิบแปดกล่องนะ
มันมันเหนื่อยเว้ยรับดีกว่า
อ่าฮะ
เขาทำไมไม่ได้
พี่พี่เฉินฮะ
เออว่าไง
เฮ้ยพี่เกียร์แล้วอย่างงี้พี่เกียร์มีมีกล่องเตรียมอาวุธไหม
ไม่ถามถามเขาทำเพิ่มได้เปล่าไอ้โจ๊ก
ทองมันมีร้อยยี่สิบหลอมแล้วแล้วก็มันบอกว่าห้าร้อยมันสามารถหลอมเสร็จได้วันนี้เลยเอาไหม
เอาเอาหมดเลย
อ่าผมบอกมาละเดี๋ยวรอหลอมเสร็จแล้วกัน
เออพรุ่งนี้ยังทัน
ไม่ก็พรุ่งนี้ค่อยมาเอาก็ได้ทำ
ฮัลโหลครับเฮีย
ไม่ทดลองท่าทาง
ครับ
ก็เฮียกระเป๋าอะไร
มีเอ่อสามเอ่อหนึ่งสี่หกครับหนึ่งสี่หกบอกว่าเออเท่าไหร่อันละแปดร้อยเหรียญละพันคุยก่อน
เฮียเฮียบอกอันละพันไม่บอก
อันละพันเอาหมดเลยบอกว่าอะไรเออเท่าไหร่
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดครับเฮีย
ซ้อมจกหรือซ้อมสลบ
ขายกี่อันน่ะ
ขอบคุณครับ
สิบครับสิบ
สิบอันขายให้สิบอันเลยมีไหมอยากได้อีกอ่ะ
เดี๋ยวต้องโทรถามน้องอีกครับ
เออช่วยหน่อยได้ไหมรบกวนหน่อยช่วยหน่อยดิ
ได้ได้ครับได้
ขอบคุณครับ พี่ดูมันมึนนะเออมึนดิเอ้ยแล้วเบอร์ด้วงใครมีติดต่อด้วงได้ปะเนี่ยมายังวะ
โจ๊กไง
โจ๊กไง
เฉินแล้วของเบฟได้มายัง
ขอเบฟได้แล้วครับได้มาแล้วครับ
วางยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าโล
เก้าสี่โจ๊ก
ครับว่ายังไง
ติดต่อด้วงให้พี่เฉินหน่อยดิ
ใช่ไหมที่
ก็เนี่ยเขายังไม่เข้ามาผมว่าเขาเข้าไม่ได้แน่เลย
อ๋อเต็มใช่ไหม
เออดิ
โอเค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 ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ก็ยังทันพรุ่งนี้ก็ยังทัน
โอเคโอเค
ไปแล้ว
น้ำอาหาร
มาแล้วพี่ตาจ้ามาแล้วแป๊บนึง
แล้วคนครับที่ตู้ที่ตู้มีใครขาย เอ ดี ไหมครับเอาหมดเลยครับ
ทองด้วยทองด้วยครับ
มีใครมีขายไหมครับ
ทองด้วยครับ
รบกวนเช็คในตู้ให้หน่อยครับ
หนึ่งสองเจ็ด
อันเดียวก็เอาครับเอออันละพันครับ
ทองด้วยครับ
รบกวนขายให้หน่อยนะครับ เอ ดี ใครมีขายขายหน่อยนะครับ
พี่เฉินมีสเต็กป่ะพี่
ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ
ทองด้วยครับ
เม็ดแล้วครับพี่ครับ
ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ
ทองด้วยครับ
สเต็กสเต็ก
ไม่มีช่วยสนับสนุนด้วยนะครับใครมี เอ ดี ขายบ้างไหมครับเช็คในตู้หน่อยครับ
สเต็กไหมโจ๊ก
เฮียบิลลี่อยู่ไหม
ไม่มีเลย
บิลลาบิลหลายไม่อยู่แล้วครับ รบกวนด้วยครับ เอ ดี มีใครขายบ้างไหมครับเช็คในตู้หน่อยครับ
ทองด้วยครับ
อยากซื้อจัดอยากซื้อจัดไปเกียร์อยากซื้อจัด
เกียร์เกียร์น้ำหนัก
เฮ้ยมึงทำอะไรเมียเพื่อนกู
ไอเอเลี่ยน
มึงทำอะไรเมียเพื่อนกู หืมมึงมันชู้เหรอ กูนับหนึ่ง นับสอง
เลขสิบครับ
ผมผมเองพี่ผมเองผมเองผมเอง
ผมใคร
อันเดียวแม่ง
อ่าเอเลี่ยนเหรอ
ฮัลโหลครับ
อ่าไม่รู้โทษทีคิวแอบไอ้นี่ไอ้นี่แพมนัดชู้มาอ่ะมันโดนเนียกันโทษทีโทษที
ทองด้วยฮะ
เลี่ยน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 เช็ค เอ ดี ให้พี่เฉินหน่อยดิมีมีมี เอ ดี ปะมีปะ
เนียนเดียว
เอาเอา
ค่อยหลอก
อะไรนะ
อ๋อหมายถึงหลอมเลยหลอมเลย
หนึ่งสี่
แต่ว่ามันเดย์จะหลอจะแบบทำ
ว่าผมน่าจะได้หลอกแค่สอง
ทำเศษไว้วันละสองพันก่อนก็ได้ละอีกวันหนึ่งค่อยมา
เลี่ยนพี่เป่าพี่เฉินเบอร์หนึ่งสี่หก
ไม่ พี่พี่พี่ไม่
อะไร
แบบเมื่อกี้ยังไม่ถามในกระเป๋าผมเป็นหมอดูไง
โอ้โหเฮ้ยอ่ะไม่เอาไม่ต้องอ่ะพี่ไม่ยังไม่พูดละไม่พูดเลยกระเป๋า
ไม่ทันเลยพี่หลงเอาพี่หลงพี่หลงพี่เรียกพี่หลงมา
เฮ้ยมึงทำได้จริงเหรอ
จริง
หลงหลงอย่าเพิ่งบอกเลขกระเป๋านะอ่ะขอดู
ได้อยู่
ความสามารถ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เย็ดเค
รู้ได้ไงวะอ๋อกูรู้แล้วไอ้สัส
เล่นกับมันหน่อยเล่นกับน้องมันหน่อยลงเก็บใส่ตู้ไปเลยเล่นขายแล้วเป่าอะไรพี่พี่เฉินให้ตังค์คืน
เฮียให้ซะเยอะให้ซะให้ให้โคตรเยอะเลย
อืมให้อันเดียวเป่าอะไรเลี่ยน
ไม่เป็นไร
ได้ครับ
ให้ฟรีเลยเหรอ
ผมรวยแล้ว
เย็ดโดแม่งใจใหญ่ซะด้วย
เอาเอาเอา
เจ๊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 
ฮะแป๊บนึงว่าไงเฉิน
เจ๊ขอขอซื้อเอดีตอนนี้
ฮะ
ขอซื้อเอดีหน่อยดิ
พี่เฉินพี่เฉินพี่เฉินไปรับทอง
หลายหลายหลายโทรศัพท์ก็คุยวอก็
พี่เฉิน พี่ได้ไหมครับ
คุยมึงก็คุยแป๊บนึง
นี่นี่คนนี้คนนี้นาดาวนี่นาดาวนาดาวนาดาวพี่เฉิน
แล้วดาวผมเล็กใช่เหรอแล้วดาวเนี่ยผมหนึ่งสี่หกครับแล้วดาวที่อยู่อีกอีกไออยู่ร้อนเหรอใช่ปะ
ใช่
เอามาแล้วเหรอ
ครับ
มานานแล้วถือปากแล้วเนี่ยดูดิถือปากแล้ว
โอ้โห โอเคเอาไปทีละสองสามร้อยหกสิบเหรอ
ผมมีแค่นี้เห็นบอกเอาหมด
เป่าอะไรครับ
เอาอะไรอีกเปล่า
เอาเอา
หนึ่งแปด
แล้วดาวเอา เอ ดี เอ ดี เอ ดี
อ๋อ เอ ดี อยู่ที่อยู่ที่น้องอ่ะมีอยู่มีอยู่
เป่าอะไรนะแล้วดาว
ชาบูหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์นะมีอยู่สามสิบอันมั้ง
เอ ดี นะ
ใช่
เอาเอาหมดเลย
แต่ว่าแต่ว่าอยู่ที่น้อง
โอ้โหคุยให้หน่อยได้ปะคุยคุยให้เฉยหน่อยดิ
ไม่มีเข้าได้ได้ได้เดี๋ยว
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยครับตอนนี้เลยขอตอนนี้เลย
พี่ผมเจอตัวดี
สุดยอดเยี่ยมเกียร์
สวยมีทองไข่ไหม
เดี๋ยวร้อยอันเดี๋ยว
เจ๊
งงไหมงงไหม
เจ๊
เอออยู่ไหนแล้ว
อืมคิดว่ากูคุยกับกู
อ๋อ
แม่ผัวไปย่อยไหม
โอเค get get get
พี่เบบหายไปไหนไม่รู้ว่าเนี่ยผมรอเอาเหรียญเอาเพชรให้เขาสี่ร้อยหกกว่าเม็ดเนี่ย
กูรอ
เลขหนึ่งสี่ค่ะ
เบบปอเบบเบบให้ไอเบพี่มาหมดแล้ว
ไม่ใช่พี่เบบ
ว่าไงนะเฉินขออีกที
สวยมี เอ ดีขายไหมเจ๊มี เอ ดีขายไหมขอซื้อตอน
ไม่มีเลยค่ะเอาหมดแล้วหมด
อันเดียวก็เอาอันเดียวก็เอา
สวยสวยไม่มี
เบบไม่เข้าแล้ว
จริงจังกูยังไม่มีใช้เองเลยสักอัน
แป๊บนึงนะครับกำลังมากำลังมา
โอเคได้นะดาวผมรักมาก
มันมันมีมันมีขายที่ตลาดโลกอ่ะ
มันโอ้โหนั่นมันราคามันเวอร์เกินเจ๊นะสองพันห้าบ้า
นั่นกูปล่อยไปกูปล่อยไปพันกว่าบาทพันกว่าเองมั้ง
มันแพงเวอร์ไปไหนไม่เอาอะเวอร์ไปอันนั้นอะ
หมดเลยหมด
เจ๊เจ๊ไม่เป็นไรครับ
ครับอ่ะ
เจ๊เจ๊
ฮะว่าไง
เจ๊เจ๊เจ๊
ฮะ
เออเฉินฝากสั่งเพลงเพิ่มอีกร้อยได้ปะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้แป๊บนึง
ยังพันห้าอยู่ป่ะเจ๊เอาหน่อยฝากเอาเพิ่มร้อย
แป๊บแป๊บ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะเออว่าไงนะแรป เอออ๋อไม่เอาใช่ไหมแต่แต่ตอนนี้เฉินบอกว่าเอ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 าเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง painkiller
ไม่เจ๊เอาเพิ่ง เจ๊ยังพันห้าอยู่เปล่าวะ
ฮะ
พันห้าไหมอะยังพันห้าอยู่ไหม
อย่าเออเฉินถามยังพันห้าอยู่ไหมพี่ว่าไง พันพันห้าอยู่พันห้าอยู่เอาเอาอีกร้อยหนึ่งใช่ไหม
เออเอาไปอย่างงี้เจ๊เอามา
เอามา
เอาให้ทั้งหมดมันเป็นแปดร้อยห้าสิบอ่ะ
เอาให้ทั้งหมดเลยนะ
อ่าเอาให้ทั้งหมดมันเป็นแปดร้อยห้าสิบอ่ะผมสั่งแล้วเป็นเจ็ดร้อย
ให้
ก็เอาเพิ่มอีกร้อยห้าสิบ
ให้ยอดมันเป็นทั้งหมดเป็นแปดร้อยห้าสิบอะแล้ว
อ่าตามนั้น
ตามนั้น
เพลงมันเก็บไว้ใช้ไงครับมันใช้ได้อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เอ่อทองสามสิบอันนะครับ
โอเคเป่าเบอร์อะไร
เออเป็น
แปดร้อยห้าสิบขวดดูไหม
ใช่เจ๊ทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบเพลง
โอ้โหโทรศัพท์ก็เข้าอีกแป๊บนึงวันนี้กูเนื้อหอมที่ไหว เหรอ
เออผมเป่าเบอร์หนึ่งสี่หกครับ
อะไรนะ
เป่าเบอร์
มีอีกเปล่าอ่ะ
หนึ่งสี่หก
เอาผมแดบอันหนึ่งครับ
ตอนนี้ไม่ใส่หมวก
มากเท่าไหร่ครับแปดแปดสองสามสามยี่สี่สองเจ็ดเป่าอะไร
กระเป๋าหกเก้าครับ
เพลินไปหมดเลยนะเพลินไปหมดเลยชุด
มีไอดีขายไหม
ครับ
มีไอดีขายไหม
ไม่มีเลยครับ
โอเคไม่เป็นไร
มีทองขายไหมมีทองขายไหม
มันเดรอเดี๋ยวพี่เอาถังน้ำ
เลขหนึ่งสี่อะ
ไอ้โจ๊กของไอ้โจ๊กของไปตีของ
เจ้าเนี่ยดิ
เออเออ
เดี๋ยว
มามาน้องมา
ข้างไหน
ไป
อ้าวเฮียเกินช่างแม่ง
ดวนดวนดวน
มึงกูคูณยังไงของกูเนี่ย
เดี๋ยว
ข้างไหน ฝั่งนู้นเหรอ
แต่เขาเมอไม่แต่เขาเมอนะเขาไม่ได้อยู่อ่ะ
ไม่ตอนนี้อยู่รถมันจะแปลกเปล่าไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ไปไหนแล้ว
มาเจ๊
ว่าไงนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
เจ้า เอ ดี เจ๊มีขายก็จบแล้ว
โอ้ไม่มีอ่ะ
เจ๊มีคนรู้จักไหมล่ะมีคนรู้จักขายเอ
วันหลัง
มีไหม
โอ้โหหาโอ้โหบอกเลยไม่มีเลยเงียบกริบ
มีโปร
เอดีสภาทำได้ป่ะครับ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วหน่วยงานนะครับ หมออะไรเงี้ยให้หมอ
ไม่มีไม่มีใครทำได้เลย
ไม่มีใครทำได้หรอกมันมามันมาจากกาชารอบเก่า
ไม่มีใครมีไวเบ เนียมไหมอ่ะผมมีเพชรผมมีเพชรตั้งห้าร้อยเมตรอะไม่มี
ก็ไปตีสิโจ๊กก็ไปตีสิ
ว่าไง
เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวไว้วันหลังมีเดี๋ยวฉันเอามาขายให้เหมือนเดิม
ได้ของพี่หลงพี่หลง
เอาไอ้เหี้ยจะถามกู
ปกปกติฉันจะขายพวกของให้บิลลี่ให้หลงให้เกียร์อยู่แล้วไงเออ
ตังค์หมดแล้ว ช่วงนี้ตังค์หมดแล้ว ทำอะไรเรา
ตอนนี้ไม่ไม่หยุด
เป็นทำแป๊บเดียว
มาม่า
ว่าไงลูก
ขอตังค์ใช้หน่อย
โอ้ยอืมหมาม้ายังขายของไม่ออกใจเย็นนะลูกนะเดี๋ยวมาม้าดูตู้
ตั้งชื่อทวิตได้น่ารักมาก
มาม่าผมอยากได้ เอ อี ดี
ไม่มีเลยลูกหมาม้าก็พยายามหา
พี่แบงค์อย่าลืมปิดไมค์เทสด้วย
อ้าวอ๋อโอเคขอบใจมากน้องตกใจหมดเลยไอ้เชี่ย
เอเฉินทองร้อยเจ็ดสิบแท่งเพื่อนนี่คนนี้
ไหนโอเค
ที่ชมพูอ่ะ
ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะ
เดี๋ยวเราวิ่งมากินว่าเราก็ได้คนมันเยอะแล้วไอ้เพื่อนน้าดาวเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยแม่งมีเอดีขายเราสามสิบ
ใครครับ
เพื่อนน้าดาว
อ๋อ คุณมีดีขายหรือเปล่า
ไม่มีแล้วค่ะ
รูปหล่อหนึ่งสี่หกครับ
ใช้หมดแล้ว
ใช่วันที่วอน
โอเค ไปที่ไอคนเร็วไปที่ไอคนเร็ว
ว่า
อ่ะกิฟต่อได้เลยครับหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกครับหมื่นสามหกร้อยนะ
ครับ เออกระเป๋าหนึ่งหนึ่งแปดครับ
หนูทำไมแต่งตัวเงี้ยลูกเรือง ชีวิตเนาะ
น้าดาวยังไงอะมายังอะ
นี่ไงนี่ไง
น้าดาวกิฟไปเลยเป่าเบอร์หนึ่งสี่หกผมเอาหมดเลย
น้องกิฟไปเลย
เป่าเบอร์หนึ่งสี่หกครับ
กระกระเป๋าอะไรนะครับ
หนึ่งสี่หกนะครับหนึ่งสี่หก
นาดามีเหล็กห้าอันไหม
มีมีมี
ไม่หรอก
กิฟมาหมดเลยครับมีมีแค่นี้เหรอ
เขียดเลขหนึ่งแปดเก้า
มีแค่สิบเหรอ
ใช่
เอ่อ
เอาไปเก็บรถนะ
เป่าเบอร์อะไรครับ
หนึ่งเก้าสี่ค่ะ
เลขอะไรนะเขียน
หนึ่งแปดเก้านะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
หมดแล้วครับ
ขอบคุณครับนะ
ทำคอเบามากเลยอ่ะ ขายไหม มีเท่าไหร่ ขายไหมหมื่นหนึ่ง อ๋อ
เลขสิบสองเลขสิบสองสิบสอง
ได้
ใช่ใช่เพนมันน่าซื้อครับมันพันห้าจบกิจกรรม
เดี๋ยวผมทำงานก่อนนะ
ได้ได้กระชับพื้นที่เหรอ
อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนวันนี้ไว้พวกมึงเตรียมของแล้วก็อยากทำอะไรทำเลย
ขา เขาเริ่มบอกว่า กูทำมาตั้งนานเพราะมึง
อะไรวะโดนอะไรอะ
กันรถเขาดี
ของเยอะเหรอ
รถดิโดนกระชับพื้นที่ไม่แล้วทุกแก๊งเราสี่คนอ่ะกระจายทั่วทุกมุม
มัน มันก็เลยเดินมาใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็เปิดมันก็เปิดรถมันแล้วมันก็บอกโอ้โหโล่งเลยโป่งจริงๆด้วย แล้วมันก็วิ่งตามมามันก็ตะโกนใส่ว่า ขุดแทบตายดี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 อย่างเงี้ย
ตัดพอเลยเฮีย
ไอ้เฮียโชคเขายากหมากแพงอะเนอะ
ใช้เงินเปลืองแบบนี้ไม่ดีนะครับพี่เมียพี่
แล้วก็มีผู้หญิงเมื่อกี้เมื่อกี้งานฝั่งนี้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีผู้หญิงเข้าตู้มา
คนดู ไอ้สัตว์นี่ในเกม
ปั๊บมันก็บอกโอ้โห เราไปจอดฝั่งนู้นดีกว่า
ฮัลโหลครับ
เอ่อเอาอันเท่าไหร่ครับ
เอ่อให้อันละพันอันละพันอันละพันครับอันละพัน
โอเคครับ
มีอีกไหมมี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 อีกไหมมีแค่ยี่สิบยี่สิบหรอ
มียี่สิบครับมียี่สิบ
โอ้ยมีมีเพื่อนที่รู้จักนะคิดว่ามี เอ ดี ไหมผมฝากช่วยหาให้หน่อยได้ไหม
คนในอู่ให้ครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับรบกวนหน่อยนะ
แล้วไปที่ไหนครับเนี่ย
เออผมรอที่ตู้ครับเดี๋ยวมาที่ตู้เลย
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับเอามาเยอะเลยนะมีร้อยอันก็เอาร้อยอันขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่งเจอซอมบี้ไอ้สัตว์ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไฟแม่งก็รัวด้วย
ตกเขาสามสิบถุงแน่นอน
บอกให้ของเยอะขนาดนี้กูสั่งไฟแบบว่าบวกอะบวกกันนำอะ
เหมือนกับว่าตุ๊กตาล้มลุกล้มลุก
ใช่ Infinity War พวกเนี้ย
ไม่ไหวก็แค่ย่อ
painkiller คนละคนละร้อยขวด เอ ดี คนละห้าสิบอันไอสัตว์กระสุนคนละพันนัดมาเด็เฮีย
ฮะ
แม่งเหนียวขนาดไหนกันวะ
ไปนะครับโคเมสีม่วงน้องชื่อ
ฮัลโหล
ครับผม
ครับผม
น้องกำลังไปนะครับโคเมสีม่วง
ได้ โคเมสีม่วงโอเคครับผมชื่อเฉินผมยืนอยู่ตรงหน้าตู้เลยครับ
มีประมาณเท่าไหร่
เออเหลืออีกแปดสิบสองอันอะ
เอาเอาหมดเลยอะไรซัฟเฟอร์เหรอ
เอา
เอาหมดเลยครับ
ทองค่ะทอง
ต่อเบอร์หนึ่งสี่หก
เออ
ไม่เขาต้องไปหลอมก่อน
ให้นะคะ
อ๋อโอเคโอเคมี เอ ดี ขายไหมผมผมขอซื้อหมดเลย
โอ้ไม่ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
อ๋อตีอยู่อ๋อขอโทษขอโทษผมลืมผมลืมขอโทษที
เนี่ยกูรอเขาตีเสร็จเดี๋ยวกูถามให้เอเดียว่าเขาเหลือไหม
ไม่ได้เขาตีพรุ่งนี้เพื่อน
อ้าว
วันนี้เขาไม่ตีแล้ว
เลื่อนเหรอ
เย่
เออแต่ต้องเลื่อนแหละประเทศ
เออประเทศมันเน่าขนาดนี้มันในนี่ไม่ได้หรอกมันหดไม่ได้หรอก
นั่นแสดงว่ามึงก็สองคู่อะดิ
น่าจะอย่างนั้นเพื่อน ล็อกพีคพกกันคนละห้าสิบไอสัตว์โดนล็อก
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็มาหาเรา
อืม
คู่เดียว
วางแผนไปแล้วพี่
โอเค
เดี๋ยวรู้ กูบอกให้ว่าเดี๋ยวรู้ ไอ้หลงแต่กูได้ข่าวว่าเขาตีไปเขาตียี่สิบสี่นะแกเขาอะถูกเลื่อนไปยี่สิบสี่
อ๋อยี่สิบสี่เลยเหรอ
เอาอะไรนี่นอนเถอะ
โอ้ยตื่นเช้าไป
เอออันนี้ดี
ตอนนี้ work
เดี๋ยวเช้าเกิน
วันวันนั้นที่ผมง่วงนั้นผมผมไม่ได้ว่าอดนอนนะผมตื่นเจ็ดโมง
มันตื่นเช้าไปไง
อะใช่ครับ
โคเมตสีม่วงไอ้ยด้วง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 
ว่า
เอ่อนี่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 เฉินอยู่นี่ครับเอาเอาขอซื้อต่อ เอ ดี หน่อย
เหล็กเหล็กเก้าพันเศษนี่
อ๋อ
เอ้ยคนไหนขาย เอ ดี ผมเอาผมเอาหมดเลย
มีเท่าไหร่สามสิบหรอ
เลขอะไรครับ
ขอเบอร์หนึ่งสี่หกครับ
เผื่อด้วงไปมีเรื่องกับคนอื่นนะ
ได้ได้เอ่อด้วงมีกี่อัน
โอเคยี่สิบสองหมื่น
เลขหกห้าครับหกห้าครับ
เปอร์เซ็นต์
นักเปอร์เซ็นต์อะไรของ
ที่บอรอ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เจ็ดร้อยได้ไหม
ด้วงขอเบอร์หนึ่งสี่หก
ด้วงจะขายให้อันละเจ็ดร้อยอ่ะยี่ห้า
โอ้ยจริงเหรอเอาดิเอาหมดเลย
สามร้อยสี่
ให้ไอ้โจ๊กปั๊มคนเดียว
จะบ้าไงโจ๊กปั๊มอยู่คนเดียว
สิทธิพิเศษของโจ๊กเหรอ
มันน่าจะตุยบ่อยนะ
โอเคเอามาหนึ่งสี่หก
ปั๊มได้ แค่โจ๊กนะเซ็ตเนี่ย
เออเออโอเคบอยโจ๊กอย่าเอาไปปั๊มคนอื่นแล้วกัน
ต้องตายก่อนกูจะทรง
หนึ่งสี่หก
เออ
จะลาด
อะไรเจ็ดร้อยใช่ไหม
เ
เอาเอาเอาหมดเลยเอาหมดเลย
คนไหนคนไหนขาย เอ ดี ครับ
สี่ร้อย
เจ็ดห้าร้อยด้วงเอาอะไร
สิบอันไอ้เฉิน เอ ดี สิบอัน
สี่ร้อยสามสิบแล้วแกส่งให้ฉันสาม
โอเคไหนครับคิดไปเลยครับหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หกครับอันแล้วเท่าไหร่ครับเนี่ยให้ผมอันละเท่าไหร่
ตัวต้องตีนไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยตีน
เฉินแลบแลบถามแปดร้อยห้าสิบแน่ใช่ไหม
ใช่เจ๊เอออะไรนะครับ
ใช่
ปกติร้านเท่าไหร่
ก็เจ็ดร้อยถึงพันครับให้ผมเท่าไหร่อ่ะ
ขอเก้าร้อยได้ไหม
ได้
เลขสองสามเก้า
ขอบคุณมากครับ
เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
เออ
เรียบร้อย
ดูของ
สี่สามศูนย์นะถูกนะ
เจอกู อุ้ยเอ้าแล้วหนูมาสภาพนี้ได้ไงอะลูก อยู่นะ
พี่เฉินซื้อ เอ ดี เขายังอ่ะ
ขอรูปอัปเดตหน่อย
ซื้อแล้วเพื่อน โดนดึงตัว
น้อยกูตาย
ออกไปช่วยงานเขาเหรอ
อ่ะก็เดี๋ยวค่อยบวกไปทีหลังค่ะ มันเพราะมันติดแค่นิดเดียว
กับลุงไหม
ก็ดีแล้วถ้าหนูไปทำสภาดีแล้ว แต่หนูช่วยงานเขาได้จริงใช่ไหมลูก ไม่ใช่ไปก่อกวนเขานะ
มีอะไรไหม
ร้อยห้าสิบเก้าอัน
ขอยอดจำนวนอัปเดตนะคะ
ได้แค่แปดร้อยสามสิบเฉิน
แปดร้อยสามสิบโอเคเอาแค่นั้นพอครับแปดร้อยสามสิบ
สวัสดีครับเฮียเฉินสุดหล่อ
ไอฮอตมี เอ ดี ขายปะ
อาเฉินครับ เอ ดี เราให้ราคาเท่าไหร่ครับ
เออผมให้เอาผมให้อันละพันก็ได้มา
มาผมมียี่สิบอัน
เอามาเอาหมดเลย
กระเป๋าแล้วครับ
เป๋าเบอร์หนึ่งสี่หกครับ
ผมหนึ่งศูนย์ห้า
ไอพี่ซื้อไวเบให้พี่เหียวดิเฮ้ยพี่
เป๋าเบอร์หนึ่งสี่หกนะครับหนึ่งสี่หก
จะขายอันเท่าไหร่
โอเค
เดี๋ยวลองไปเข้าไปจกปูนในมือ
เออผมจะเข้าไปจกปืนในมือนะ
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเอาหมดเลยมีอะไรเอาหมดเลย
ฮัลโหลเฮียงั้นผมไปทำงานแล้วนะ
ไปเลยไปเลยย้ายเลย
ก็เจอข้างนอกเลยค่อยโป๊มาแล้วโอเคปะ
ได้แล้วค่ะ
แล้ว
ขอทั้งตู้เลยเหรอ
ร้อยเจ็ดสิบอันคนละสิบอันอะไร
เอาแค่ตู้
เจอกู
โห ไม่สมกับคำล่ำลือ
เดี๋ยวแม่งเจอสงครามโลกบอกให้พวกเนี้ย
นี่นี่นี่
ฆ่ามันฆ่ามัน
นี่นี่นี่ขอเพื่อนพี่นี่ขอเพื่อน
จิน
อาเฉินขอเงินเติมน้ำมันสักห้าแสนได้ไหมคะ
ว่าไง
เฮียโทรหาเบอร์นี้
เออเขาดูไฟฉาย
หกหกหกเก้าหก
โอเค
โทรโทรโทรแล้วก็ถามว่าเป็นไงบ้างมีเท่าไหร่ผมถามไปแล้ว